ค่ะชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนตุลาคมปี 2567 นะคะ สามารถรับชมได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอเช็คพลังงานความ รู้สึกของคุณนะคะ พลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณนะคะ กรกฎ แฮงแมน คุณนิ่งสงบมากนะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะอยากอยู่คนเดียวนะคะ เฝ้าดูเฝ้ามองสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ย มีความยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ ตัวคุณน่ะ คิดเยอะอ่ะ เป็นไพ่ดาบขึ้นมาเยอะมากเลยอ่ะ คิดเยอะ รู้สึกนอนไม่หลับ คิดมากนะคะ เป็นกังวล สามดาบมีในเรื่องของความเสียใจเสียความรู้สึกด้วยนะเนี่ย ความรักเป็นยังไงคะ คุณเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติได้ คนไกล คนในเครื่องแบบ ทหารราชการตำรวจนะคะ นักเดินทาง คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาก็ได้ ยังไง คือบางคนตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำอะไรไม่ได้จริงๆ ได้แต่รอนะคะ แล้ว บางคนก็ไปเจอกับคนที่เขามีครอบครัวแล้ว อันเนี้ยใน 20% นะคะ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นในลักษณะของ ความสัมพันธ์ที่พัฒนาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ก็ ต้องรออย่างเดียวนะคะ รอให้เขามาหา รอให้เขามาเจออะไรอย่างเงี้ย คาดหวังอะไรไม่ได้ยังดูเป็นความเสี่ยงกับคุณนะคะ แต่คุณก็รู้สึกหวงแหนความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกมีความสุขกับเขา คุณรู้สึก อยู่กับเขาแล้วอบอุ่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ สำหรับที่ เขาไม่ สำหรับคนที่เขาไม่ได้มีใครเนี่ย นกรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ย คุณค่อนข้างระมัดระวังหัวใจตัวเองมากๆเลยอะ ทั้งๆที่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่เราอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะ เขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะ หรือเขาทำบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้ด้วย ก็คือเขาน่าจะมามาหายหาย หรือว่ายังไม่ให้สถานะกับคุณ ไม่ชัดเจนกับคุณ ยัง รักอิสระอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ก็เป็นสิ่งที่คุณ ยังรู้สึกระมัดระวังตัวเองมากๆนะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็ ดูเจ้าชู้ไหมนะคะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองเนาะ พลังงานชาวธาตุลมธาตุน้ำขึ้นมาเนาะ ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีให้กับชาวกรกฎหน่อยค่ะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลค่ะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาด้านการเดินทาง นกว่าคนคนนี้เขาก็ยื้อคุณพอสมควรนะถ้าคุณแบบจะถอยห่างคุณจะไปจากเขาเขาก็ กลับมาดึงคุณอีกหรือบางท่านบางคนเนี่ยเคยห่างหายกันไปจบกันไปก็กลับมาดึงคุณไว้อีกอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ปล่อยคุณนะคะเพราะว่า อะไรนกมองว่าเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ perfect คนหนึ่งเลยนะคะเป็นคนที่ดีเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ย นะคะมีความใจดีมีความอ่อนโยนนะคะ นกว่าเขาก็รู้สึกกับคุณแหละคนคนนี้นะคะ สิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีอะไรกับคุณน่ะเขาก็รู้สึกผิดเขาก็คิดได้นะเนี่ยนะไพ่ใบนี้ขึ้นมา เหมือนคิดได้นะคะกับสิ่งที่เขาถ้าเขาเคยทำร้ายคุณนะคะเจ้าชู้คบซ้อนหรือ อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจอะนะขึ้นไพ่เดวิลเนี่ย เขาอยากที่จะแก้ไขเขาอยากที่จะ พยายามทำให้ดีกว่าเดิมอะค่ะนะ เหมือนเขาตื่นรู้ด้วยนะคนคนนี้ ไพ่ของการตื่นรู้ไพ่ของการที่เขาได้รู้สึก ชัดเจนในใจว่าคุณเป็นคนสำคัญนะ บางคนนะคะ อยู่ในช่วงเวลาที่ห่างหายกันไปเลิกกันไปเขาก็จะกลับมาแหละนะ อย่างที่บอกว่าเขาได้รู้ หัวใจตัวเองแล้วนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาคิดได้แล้วเขาก็จะติดต่อมาหาคุณนะคะ เขารักคุณนั่นแหละนะคะคนคนนี้ ถ้าคุณถอยห่างจากเขามาเรื่อยๆหรือว่าเขาคิดได้เขาไม่อยากสูญเสียคุณไปเขาจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนเพื่อให้คุณไม่ไปจากเขาอะ มาดูนะคะแล้วตัวคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะกรกฎ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนด้วยกันก็ได้นะ พฤษภขึ้นมาธาตุดิน พฤษภกันมังกรชาวราศีกุมนะคะธาตุน้ำคนที่เด็กกว่าคุณได้ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคุณรักเขาคุณให้โอกาสเขาเสมอจริงๆคนคนนี้ คุณรักเขาอะ คุณพร้อมที่จะชัดเจนกับเขามากๆเลยนะคุณก็ยังไม่ได้ไปไหนจากเขานะนกมองว่า คือ คุณรักเขาแต่ถ้าเกิดคุณเงียบคุณหายไปหรือคุณไม่ได้ทำอะไร ในความรักครั้งนี้มากมายนักแล้วว่าคุณไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินเนาะ คุณรักเขานะคะ คุณยังอยากที่จะให้ความรักครั้งนี้มันดำเนินต่อไปได้นะคะ คุณยังรักเขานั่นแหละนกมองว่า คุณยังไม่ได้ไปไหนจากเขานะคะ พร้อมให้โอกาส แต่ก็อยากให้เขาชัดเจนกับเราเนาะ มาดูว่าเขาจะทำยังไงต่อนะคะ คนที่กรกฎคิดถึงเขาจะทำยังไงคะ The Moon 3เหรียญ ไนท์ถือเหรียญ10เหรียญแล้วก็ Justice นะคะนกมองว่าคนคนนี้ คุณ มีผลต่อใจเขาแหละนะคะเขารู้สึกกับคุณไม่ต่างจากคุณแน่นอนนะ สิ่งที่เขาจะทำถ้าคุณ อยู่ในช่วงเวลาของการ ไม่ได้คุยกันในช่วงนี้เขาก็จะกลับมาเขาจะติดต่อมา ไปไหนจากคุณไม่ได้เนี่ยติดอยู่กับคุณนะคะเขาจะตัดสินใจที่จะ ติดต่อคุณมานะคะ แต่ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วอะ นกรู้สึกว่าเขาอะอยากจะทำตัวให้ดีขึ้นนะคะ เขารู้สึกผิดกับคุณอะไพ่สี่ห้าถ้วยเนี่ยนะ อยากทำให้คุณมีความสุขอะถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์อย่างที่บอกเลยว่าเขาจะไม่ปล่อยคุณไปอย่างแน่นอนนะคะ เขาจะ แสดงออกถึงความรักความจริงใจที่มีให้กับคุณแล้วก็อาจจะเป็นการบอกรักก็ได้นะคะทำให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยสองถ้วยเขาก็รักคุณนะ คุณรักกันนะคุณทั้งคู่รักกันนะคะแต่คนคนนี้อาจจะไม่ค่อยแสดงออกเนาะเป็นเจ้าของธุรกิจนักการเมืองเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ราชการได้นะ คนที่มีอำนาจในการสั่งการนะคะ มาดูแนวโน้มเนาะแนวโน้มเป็นยังไงคะ เขาจะคิดได้ค่ะณเวลานี้ถ้าคิดไม่ได้ก็จะคิดได้เขาจะรู้ว่าเขาควรทำยังไงเพื่อที่จะให้ความรักครั้งนี้มันไปต่อได้นะคะ เนี่ยคุณทั้งคู่จะปรับตัวเข้าหากันคุณทั้งคู่จะเข้าใจกันทำให้ความรักครั้งนี้มันยังเติบโตได้นะคะจะมีการพูดถึงอนาคตมองการไกลกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความรักของคุณค่ะ คนที่ ห่างหายกันไปเนาะ คนคนนี้จะติดต่อคุณมาค่ะเขาโหยหาความรักจากคุณนะเขาไม่เคยที่จะตัดใจจากคุณได้นะยังมีความห่วงใยความรักความคิดถึงความผูกพันที่เขามีให้กับคุณอย่างมากมายจริงๆนะคะเขาจะมาง้อคุณนะถ้าเกิดคุณ เงียบหายกันไปนะคะเพราะว่าเขาตื่นรู้เรื่องของคุณแล้วนะคะเนี่ย รวบรวมความกล้าเพื่อที่จะเข้ามา หาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะอยากพิชิตใจคุณนะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขอไพ่แนะนำ ให้กับกรกฎหน่อยแนะนำว่ายังไง8เหรียญ 6ถ้วยนะคะ คุณทั้งคู่จะได้กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ การกลับมา จะเป็นการกลับมาที่ดูจริงจังแล้วก็ ตั้งใจมากขึ้นนะ มีความใส่ใจ มีความสม่ำเสมอกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วอะนกรู้สึกว่าเขาจะ ใส่ใจคุณมากขึ้น เขาจะมีเวลาให้กับคุณนะคะ แล้วก็อาจจะหมายถึงการ มีสถานะให้กันเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะเนาะ มาดูคนโสดกันบ้างนะคะสำหรับ ชาวราศีกรกฎ วันนี้เสียงนกจะหายนิดนึงนะคะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะ เจ็บคออีกแล้วนะคะ <laughs> มาค่ะมาดูกันว่าคนโสดกรกฎเป็นยังไงบ้างความรักคนโสด คนโสดมีเสน่ห์มีมนต์ขลังนะดูน่าหลงไหลนะคะ ดูน่าค้นหานะคะ โอ้ช่วงนี้นะคะคุณมีพลังของ ความมั่นใจในตัวเองนะคะไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินเป้าหมายในชีวิตนะคะ หรือบางคนในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลเดินทาง เกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะ ไปต่างประเทศหรือว่าเดินทางบ่อยอะนะ คุณมีเสน่ห์คุณดูฮอตมากในช่วงนี้แล้วก็ขึ้นไพ่ The Empress เนี่ยเป็นพลังงานของ คนที่กลับมารักตัวเองนะคะ กลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วพลังงานของคุณเนี่ย เป็นคนที่อบอุ่นเป็นคนที่แสนดีเป็นคนที่น่ารักก็เหมือนมีคนเข้ามาสนใจคุณนะอยากอยู่ใกล้คุณ เป็นพลังงานก็ได้นะพลังงานของเราอะที่คนที่อยู่ใกล้เราก็มีความรู้สึกดีไปด้วยอะค่ะ มีความรักเข้ามาไหมคะคนโสด ใช่บางท่านบางคนเนี่ยนะ จะได้เดินทางไกลจริงๆหรือว่าเจอ คนใหม่ๆผ่านการเดินทางเป็นชาวต่างชาติได้มีนะคะขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยนะ The Moon นะเจอกันช่วงตอนกลางคืนก็ได้หรือว่าสถานที่ที่มีน้ำนะ โอเค นกว่ามีคนเข้ามาชอบคุณเยอะด้วยพลังงานที่คุณเป็นQueen of Wands กับ Empress นะคะ คุณก็เลยมีคนเข้ามามากมายจริงๆนะคะอยู่ในจุดที่มีสิทธิ์เลือกเนาะ ก็มีคนที่อยากจะเข้ามาจริงใจกับคุณนะ แต่ดูเหมือน คนโสด ไม่ค่อยถูกใจใครหรือเปล่า เป็นยังไงบ้างคะ คุณก็ยังสนุกกับชีวิตของตัวเองนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในช่วงเวลานี้ หรือในบางท่านบางคนถ้าไม่เปิดรับคนใหม่ๆในช่วงนี้ก็เหมือนกับว่ายังติดอยู่กับ คนเก่าๆไหมนะคะ หรืออยากอยู่คนเดียว อยู่เงียบๆนิ่งๆ ทำงานหาเงินไปก่อนอะไรอย่างนี้นะ ถ้าเกิดในช่วงนี้คุณไม่ถูกใจเลยใครเลยอะนกมองว่าหนึ่งเป็นไปได้ว่าคุณรอเจอคนที่ใช่จริงๆ คุณไม่อยากที่จะเอาเวลาตรงนี้ไปคุยกับคนที่ยังไม่ใช่หรือคุณไม่ได้สนใจจริงๆอะคุณก็ไปโฟกัสเรื่องงานดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิตโสดก็มีความสุขดีนะคะ บางคนนะ แต่ในอีกกรณีหนึ่งก็คืออาจจะยังคิดถึงคนเก่าๆอยู่ยังรักยังรอยัง คิดถึงความสัมพันธ์เดิมๆนะคะ ก็เลยยังไม่ได้เปิดใจให้กับใครนะคะ ประมาณนั้นเนาะคนโสด ก็มีความเป็นไปได้นะที่สำหรับคนที่มีคนเก่า คนเก่าๆอยากจะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ใช่ มีความเป็นไปได้นะคะ การติดต่อสื่อสารการเริ่มต้นใหม่ คนที่มีคนเก่านะคะคุณยังรอเขาอยู่เนี่ย มีเกณฑ์ที่เขาจะติดต่อมานะ นี่ไพ่ของการกลับมานะคะ ก็มีความเป็นไปได้ว่าคนเก่าๆจะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับ ใครขนาดนั้นนะถ้ายังไม่ได้ใช่จริงๆนะที่นกเห็นคุณก็น่าจะโฟกัสเรื่องการงานการใช้ชีวิตของตัวเองไปก่อนนะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะสวัสดีค่ะ